สวัสดีค่ะ Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
There has been more crime on the island.
I'm a little freaked out. I think we need to call the police.
Your job is to protect the hotel.
พี่แค่ไม่อยากทำร้ายใครอะ
พี่ต้องเข้มแข็งกว่านี้ดิ ถึงจะทำงานนี้ได้อะ
แล้วเดี๋ยวผมแชมป์ธกิจจากจดอ Just Do It สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างครับ ซีรีส์จะ on แล้ว
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมาก
เมื่อวานเพิ่งเป็นเอ่อ big premiere เลยก็
สวัสดีค่ะ Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
จะรอไม่ได้ที่จะให้ทั้งประเทศทั้งโลกดูครับ
I hope you enjoy Thailand.
We usually go to the Caribbean.
ตอนที่ได้ดูเครดิตเปิดเรื่อง ชื่อเราเป็นชื่อคนไทยคนแรกที่ขึ้น รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจภูมิใจมาก ๆ ใช่ภูมิใจกับตัวเองด้วย
Yeah.
ภูมิใจกับตัวเองแล้วก็ภูมิใจแทนคนไทยทุก ๆ คน เพราะว่าเหมือนพวกเราเป็นหนึ่งในคนที่ represent คนไทยในซีรีส์นี้ค่ะ
surreal มาก ๆ ครับ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นชื่อผมขึ้นขึ้นบนบนจอแบบนั้น แล้วยิ่งเป็นโชว์ที่แบบเรารู้ว่าแบบโอ้แบบอันนี้
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คือมือมีชื่อเราอยู่บนนั้นคือรู้สึกแบบภูมิใจมากครับ
ใช่ ทุกคนชอบ
แล้วก็ที่จะได้เป็นนักแสดงคนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งที่ได้ได้แบบมาอยู่ในจุดนั้น
พูดว่าตัว main ไปเลยก็ได้ครับผม
เป็นคนไทยคนหนึ่งค่ะ
คนหนึ่ง
เป็นคนไทยคนหนึ่ง
อันนี้โนหนึ่งเลย
ไม่ก็คุณศรีตลาอาจจะจ้างพี่ไปเป็นบอดี้การ์ด
แล้วพอถึงเวลาจริง ๆ อ่ะ
พูดถึง White Lotus เนี่ย White Lotus เด่นเรื่อง location มาก ตอนที่ได้ไปถ่ายทำมี location ไหนตื่นตาบ้างนะ
น่าจะเป็น location แรกเลยค่ะ โรงแรมแรกที่เราไปอยู่ เพราะว่าเราได้เป็นแบบพูลวิลล่าที่มีหลายห้องอยู่ด้วยกัน
ใช่
เพราะว่าต้อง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 เพราะหนูมีทีมเยอะ
ใช่ใช่ใช่
มีทีมติดตัวเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันสวยมากเพราะว่าจริงๆแล้วหนูไม่ค่อยได้ไปใต้
อืม
เยอะขนาดนั้น มันเลยเป็นอะไรที่แบบใหม่ยังใหม่สำหรับเราอยู่ เราไม่เคยเห็นวิวนี้
อย่างผมไปคนเดียวผมก็จะเป็นเป็นพูลวิลล่าอย่างแบบเดียวๆ แต่แค่นั้นผมก็คือแบบไม่เคยอยู่แบบนั้นมาก่อน คือแบบว่าคือแบบคือตอนผมอยู่ที่นั่นนะผมสังเกตพวกฝรั่งเขาก็แบบจะไปทั่วเกาะไปนู่นไปนี่อยู่ตลอด แต่ผมนี่คือ happy มากเกิดอยู่
ที่จะอยู่ในห้อง
ที่แบบว่าโอ้โหห้องมัน
ไม่อยากออกไปไหนเลย
ใช่
สวรรค์ของเรา
จริง ๆ มันร้อนค่ะ ถ้าออกไปข้างนอกมันร้อนเออดีอยู่อยู่ในพูลวิลล่าแบบร้อนอืมเข้าไปในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ห้องแอร์มีแบบ bath ใหญ่ ๆ มี shower สบายๆ แล้วอยากจะ dip ใน pool ส่วนตัวของเราข้างหน้าห้องก็ได้ แล้วก็ดูวิว
ขออีกสัก season ให้พี่เทม
เดี๋ยวที่นี่ได้ผมขอไปอยู่อยู่สักนิด
เป็นแลกเปลี่ยนละ
I'm on an exchange program. I'm starting to feel like something good's gonna come out of this.
Gluten-free rice and coconut balls? What are we at a fucking fat farm?
คุยเรื่องผู้สร้างของเราดีกว่า Mike White ฮะ
เขาเป็นกันเองมากค่ะ
ใช่
เขาเป็นกันเองมากแล้วเขาแบบเปิดให้พวกเราได้ได้บอกในสิ่งที่เราอยากจะทำ
อืม
เขา really open ทุกๆทุกอย่างเลย แล้วเขาก็จะคอยถามว่า you okay ไหมถ้าถ้าจะเป็นอย่างนี้ you อยากปรับตรงไหนไหม
อืม ใช่
เขาแบบเป็นแบบฟรีให้เราเลยว่าแบบ
ฟรีฟรีมากเพราะว่าแบบตอนแรกอ่ะคือเขาเกือบจะไม่กำกับเลย
ใช่
คือเหมือนแบบอ่ะ
ใช่ให้เราเล่นไปก่อน
ให้เราเล่นไปก่อน
ให้เราเล่นไปก่อนแล้วเขาค่อยมาดู แล้วเขาค่อยมาดูว่า เออขอตรงนี้อย่างนี้นะ
ใช่
หรือมุกเป็นอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วบางทีเขาแบบเราเล่นอะไรที่แบบเหมือนตามธรรมชาติไปเนี่ยเขาก็แบบชอบเลยชอบชอบอันนี้
อืม
คือเขาก็จะแบบไม่ไม่มาแบบเออแบบมันต้องแบบต้องเหมือนสคริปต์ต้องเหมือนสคริปต์อะไรแบบนี้คือเขาจะไม่ไม่มีการแบบนั้น
อ่า ใช่
Old friends.
Long time friends, not old.
What happens in Thailand stays in Thailand.
Amen. Amen.
แอบสงสัยว่าได้แอบไป hang out กับ Mark White สักคืนบ้างไหมครับ ได้ลองไปปาร์ตี้กับเขาดู อยากรู้มากว่าปาร์ตี้ของ Mark White เป็น
ไม่
จริง ๆ แล้วเขาเขาไม่ค่อยค่ะเขาเป็นคนเขาเป็นคนที่ตั้งใจแล้วเขามีวินัยมากๆ
ใช่ ไม่ค่อยเลย มาก
คือเขาไปไปก็ไปสังสรรค์กับเราแต่ว่าเขาจะแบบ
ใช่ เหมือนไปด้วยไป
ไปด้วย
นั่งกินข้าวนิดหน่อยตอนแรกๆแล้วก็เขาก็จะเหมือนเหมือนสักพัก
อืม กลับไปก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะใช่
ใช่กลับไปละ
แต่เขาเป็นคนที่ตลกมากๆเขาเป็นคนที่ตลกมากเลยค่ะ
ใช่
on set อะ
เมื่อวานท่า
ใช่
pose เขาแต่ละอัน
ใช่
ท่า
ใช่เขาจะมีเขาจะมี signature signature ของเขาอะไร
กล้องด่วน
At the end of the week, you will be an entirely different person.
เรียนรู้อะไรจากการแสดงครั้งแรกครับ
อืมจริงๆแล้วมันช่วยเกลาสีหน้าของหนูได้เยอะมากๆ เพราะว่าหนูต้องทำงานอยู่หน้ากล้องตลอดตลอดเวลา ถึงแม้ว่าหนูจะแบบเป็นนักร้องมาหลายปีแล้ว
อืม
ถ่าย เอ็ม วี มาหลาย เอ็ม วี แล้วแต่ว่าการแสดงกับการถ่าย เอ็ม วี ที่เป็นนักร้องอยู่หน้ากล้องอ่ะมันคนละ feel เลยอะค่ะ คือเรา express ตัวตัวเองในใน เอ็ม วี music video แต่ว่ามาแสดงนี่มันคือไม่ใช่เรา เป็นเราแต่เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ไม่ได้เป็นตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์มันท้าทายมากแล้วมันสนุกมากๆ
อืม
แต่หนูรู้สึกว่าการที่หนูได้แสดงครั้งเนี้ยมันช่วยในเรื่องการ acting ได้ได้เยอะเลยค่ะ
พี่ไม่อยากทำร้ายใคร
มุกก็อยากจะโต จะมีหน้าที่การงานที่มัน
ขอชวนคนไทยทุกคนนะครับมาดู White Lotus Season สาม ครับ เมืองไทยทุกคนเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นประเทศที่สวยมาก แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าฝรั่งกลุ่มเนี้ยมาทำหนังที่เนี่ย
เขา capture ประเทศไทยเรายังไง
ทางภาคใต้นี่เขาสวยมากครับ
แต่สวยมากเลยค่ะ
จริงๆ
จริง ๆ หนูรู้สึกว่าเขา capture ได้สวยมาก ๆ ยิ่งทำให้แบบเอ๊ะเฮ้ยมันสวยขนาดนี้เลยเหรอ
จริง อยากกลับไปอยู่ตรงนั้นมาก
ใช่ใช่ใช่พวกเราทุกคนรวมถึง Mike White คือทุกคนในกองตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มาก ๆ หนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบมันไม่มากก็น้อยค่ะ เพราะว่าพวกเราชอบกันมาก
ใช่ชอบมากเออชอบมาก
Did you see how crazy this is?
And plot twist, out of the blue, just.
Did you not get enough sleep? You should have taken my lorazepam. I slept like a corpse.